สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการสร้าง MySQL Database ผ่านทาง SiteWorx Web Hosting Control Panel ก่อนอื่นเลยนะครับให้ล็อกอินเข้ามายัง SiteWorx Web Hosting Control Panel จากนั้นให้เลื่อนลงมายังบล็อกของ MySQL จากนั้นเลือก Database เมื่อเข้ามายังหน้า Database แล้วให้กดเครื่องหมายบวกหรือ Add มุมขวาบน ในช่อง Database Name ให้ป้อนชื่อของ Database ที่เราต้องการจะสร้าง จากนั้นให้ทำการสร้าง User สำหรับ Database ที่เราสร้างด้วย โดยการติ๊กเครื่องหมายถูก ในช่อง Create User จากนั้นให้ป้อน Username และตามด้วย Password Password และ Confirm Password ต้องตรงกันนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็น MySQL User Permission เป็นการให้สิทธิ์ User ที่ชื่อ mytrix_admin สำหรับจัดการ Database ที่ชื่อ mytrix_db เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วให้กด Add ระบบจะทำการสร้าง Database และ User ให้อัตโนมัติ ตอนนี้ Database ได้รับการสร้างเรียบร้อยแล้ว ในการนำ Database ไปใช้งานหรือนำไปเชื่อมต่อกับโปรแกรมต่างๆ เราจะใช้ค่า 4 ค่าหลักในการเชื่อมต่อนะครับ ประกอบด้วย 1 นะครับ ชื่อ Database 2 ชื่อ Hostname และ 3 ให้เข้าไปดูที่ User นะครับ ก็คือชื่อ Username ที่เราให้สิทธิ์กับ Database นั้นๆ นะครับ จะเห็นได้ว่า User ที่ชื่อ mytrix_admin จะถูกให้สิทธิ์กับ Database ที่ชื่อ mytrix_db และค่าที่ 4 ก็คือ password ที่เรากำหนดให้กับ username ที่ชื่อ mytrix_admin โอเคครับ ตอนนี้ Database ของเราพร้อมที่จะนำไปใช้งานแล้ว